นี่ครับเป็นเพื่อนกันมันต้องชวนกันแบบนี้ครับ ปิดเทอม ชวนกันมาเรียนมวยไทย ปิดเทอมชวนกันมาซ้อมมวยไทย นี่ ลูกศิษย์ครูเป็ดครับเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะครับ เรียนกับยิมของครูเจริญทองเนี่ย ต้องที่เหม่งจ๋ายนะต้องที่เหม่งจ๋ายสี่แยกประชาอุทิศ นี่น่ารักมากครับสาธิตเกษตรม.5 เพิ่งปิดเทอมมา1 สัปดาห์นัดกันมาครับนี่นัดกันมาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะแรงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเตะแรงเว้ย นี่นะซ้อมแบบมีเป้าหมายนี่ฮะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะแรงเว้ย เตะแรงครับนี่เรียนมาสี่ครั้งมา4 ครั้ง ได้ขนาดนี้คุณพ่อชื่นใจเอาละเว้ยเอ้ย เอาหันไปดูเพื่อนหันไปดูเพื่อนโอ้ยนี่เตะครูเอาไม่อยู่ครับครูเอาไม่อยู่เตะแบบนี้ครูกระจายครับเตะอย่างนี้ครูกระจายครับ นี่ฮะครูเป็ดดู ใกล้ชิดเลยเอานี่ฮะผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ยนี่ทั้งอัยการทั้งผู้พิพากษาเลย เอาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อย